ถามว่าเปิดข้างได้ก่อน น้อยก็ดีเหมือนกันนะเขาเปิดมาเจ้ากำลังไปโรงพยาบาลมา
อ๋อเจียกเจียกมัดเจียกมัดไอ้นั่นมัดประตูไว้
มันจะเป็นลูกเก่าไหม นี่มันเป็นของกัน
บอสองเวียนเข้าตรงอนามัยปังค่าเนี่ยตรงเข้ามาเลยปังมันยังไม่ได้ขวาอยู่ มันเกิดว่าจะขึ้นบนปุ่น นี่นี่ไม่ยิงนั่นน่ะไม่ยิงนั่นน่ะ
เอาเร็วครับเร็ว บันเดอร์ตั้งรับนะ โอ้ย ตั้ง
น่ะ จะรถอ่ะ จะปี